ในเรื่องของปัญหาชายแดนเนี่ย เอ่อ มันทำให้เห็นศักยภาพนะของฝั่งฝ่ายความมั่นคงของไทย โดยเฉพาะทหารที่เขาก็เรียกว่าออกมา
ค่ะ
action กันแบบเต็มที่นะคะ ในการปกป้องอธิปไตยของไทย ก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีสำหรับคำถามที่ถามกันมาตั้งแต่ปีสองปีที่ผ่านมาว่าทหารมีไว้ทำไมใช่ไหมคะวันนี้มีคนมาเปิดประเด็น
อืม อือฮึ อ่า ทหารมีไว้ทำไม คำคนที่พูดในประเด็นนี้ในช่วงนั้นเนี่ยก็คือพรรคส้ม
ใช่ไหม
อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นช่วงหาเสียงตอนปี
อืม
หกหกใช่ไหมในบริบทที่พลเอกประยุทธ์ยังดำรงตำแหน่งนายกอยู่นะคะแล้วก็
อือฮึค่ะ อืม
อ่า มีปัญหาเรื่องระหว่างทหารกับประชาชนในต่างกรรมต่างวาระ ในตอนนั้นคุณพิธาก็เป็นผู้ที่สร้างวาทกรรมว่าทหารมีไว้ทำไม
อืม
ล่าสุดทางสสรวมไทยสร้างชาติก็เลยมีการเอาข่าวเก่าเนี้ยมาแชร์เพื่อที่จะเหน็บว่าช่วงนี้พิธาหายไปเลยนะ ตอนนี้คงรู้แล้วว่าทหารมีไว้ทำไมนะคะ คุณพิธาก็เลยมีการเอาข่าวนั้นมาแชร์แล้วก็ตอบนะคะ
อืม
พร้อมกับ เขียนว่าทหารมีไว้ปกป้องประเทศ ไม่ใช่ปกครองประเทศ อ่ะ อันนี้ก็เป็น คำที่ชัดเจนอยู่เหมือนกันนะคะ ทหารมีไว้ปกป้องประเทศ ไม่ใช่ปกครองประเทศ เพราะฉะนั้นในอดีตที่ผ่านมาพวกเราอดีตพรรคก้าวไกล จึงพยายามปกป้องทหารที่ปกป้องประเทศ และปฏิเสธทหารที่พยายามจะปกครอง เราปกป้องทหารที่ปกป้องประเทศ ทหารมืออาชีพที่ยืนอยู่ข้างประชาชน ให้มีสิทธิมนุษยชน
อืม
สวัสดิการปลอดทุจริต มีเส้นทางอาชีพ มีเครื่องมือ เทคโนโลยีที่เท่าทันและใช้ได้จริง แต่เราปฏิเสธทหารที่ปกครองประเทศ ผู้ที่ใช้อำนาจนอกระบบทำรัฐประหารแทรกแซงการเมืองอยู่เหนือพลเรือน
อืมอืม
เบียดเบียนงบประมาณของประชาชนเกินควร ทำสงครามข่าวสาร ไอ โอ กับประชาชน ใช้อำนาจ วี วี ไอ พี เพื่อเอื้อให้นายทุนทั้งในและนอกประเทศ คุณพิธาบอกว่านั่นต่างหากที่เราปฏิเสธ
อืม
เช่นเดียวกับประชาชนทุกคนนะคะ เราก็บอกว่าผมติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยด้วยความห่วงใย แต่ไม่ประสงค์จะถูกลากและตอบโต้ทำเป็นชนวนให้สถานการณ์ตึงเครียด
อืม
หรือเกิดความขัดแย้งมากไปกว่านี้ เชื่อว่าเพื่อนๆของผมที่พรรคประชาชนก็กำลังให้สติและแนะนำรัฐบาลได้ดีอยู่แล้ว ท่ามกลางสถานการณ์ที่เปราะบางและเปลี่ยนไปได้ตลอด ความเห็นผมคงไม่จำเป็น แต่นานๆจะโพสต์ครั้งหนึ่งนะคะ ก็คิดว่าประชาชนอยากเห็นการจัดการความขัดแย้งอย่างมียุทธศาสตร์ อืม ก็พูดถึงเรื่องของความได้สัดส่วนต่างๆในมาตรการทางการทหารนะคะ
อืม
ส่วนข้อเสนอของผมสำหรับสถานการณ์เพิ่งส่งบทความให้สำนักพิมพ์ อ่ะ อันนี้ก็มีการขายของไว้ล่วงหน้า ใครอยากอ่านก็อาจจะต้องรอไปอ่านบทความอีกทีหนึ่ง
อืม โปรดติดตาม ตอนต่อไปนะแสดงว่าคุณพิธาจะมีแบบเนี้ยออกมาเรื่อยๆ
ค่ะ อ่า มีออกหนังสือด้วยนะหนังสือเรื่องอะไรนะ
ใช่ไหมคะอ่าตอนแรกออกอะไรอะ
The Almost The Almost Prime Minister
Almost Prime Minister คือเกือบจะได้เป็นนายก
ค่ะ ค่ะ
<chuckles> อ่ะ ก็
อืม
ก็ถือว่าก็เป็นคนหนึ่งที่ ที่เล่นกับจังหวะของสื่อได้เก่งอีกคนหนึ่งนะ สำหรับคุณพิธาแล้วก็
อ่าแต่รอบนี้เอาจริงๆก็คือเขาถูกโยนลูกมาให้โดยสสจากพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครนะ บอกว่ายังไม่ทันได้ดูนะ ใช่คุณธนากรหรือเปล่า
เหรอ
อ่าก็คือก็คือมีคนไปแซะเขาก่อนไง
อ๋อเหมือนที่ออกมาโต้กันอืม
เขาก็เลยเขาก็เลยออกมา
คุณธนกร ถ้าจำไม่ผิดเป็นคุณธนกร แล้วคุณพิธาก็มีการตอบกลับ
อืม คุณพิธาก็เลยไป ไปแชร์ข่าวที่พูดถึงเขาเนี่ยแหละ
อ่า ใช่ ประมาณนั้น ก็มัน มันก็โอเคอะ ทหาร ทหารที่ปกป้องประเทศ ก็คือทหารที่เขายังอยู่ อยู่ในบริบทของ ของตำแหน่งของเขาแหละ ส่วนทหารที่มาปกครองประเทศก็คือ มันก็มีให้เห็นน่ะ ก็เป็นทหารที่ก็เขาก็หลุดจากวิชาชีพทหารแล้วใช่ไหม เขาก็ออกมาเล่นการเมือง เออ
หมายถึงใครนะ
เอาก็เขา เขาพูดไงว่าทหารปกป้องกับทหารปกครอง
อือฮึอือฮึ
ทหารปกป้องก็คือคนที่เขาก็ยังอยู่ใน ยังอยู่ในตำแหน่งยังรับราชการอยู่อืม
ก็ ทหารที่ทำหน้าที่ทหาร
เออ แค่นั้นแหละ
อ่าแต่คุณพิธาเขาก็โจมตีทหารที่ออกไปทำอย่างอื่น ในขณะที่ยังเป็นทหารอยู่ เช่นรัฐประหารเป็นต้น
อ๋อ
<chuckles> อ่า โบเจอแล้วค่ะ โค้ดของคุณมาริสนะ คุณมาริสเขาไปพูด
อันนี้แขวะใครอ่ะ
ฮะ
แขวะพลเอกประยุทธ์เหรอ
ก็คิดว่าสำหรับ
อืม
แนวทางนี้ก็ทุกคนที่ทำรัฐประหารแหละ ซึ่งประเทศเราก็ทำมาหลายหลายเป็นสิบสิบรอบแล้วใช่ไหม
อืม
ความสัมพันธ์อันนี้โค้ดของคุณมาริสเสงี่ยมพงษ์นะคะ ตกลงเขาไปพูดเนี่ยระหว่างการประชุมเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ทั่วโลก ประจำปี หกแปด นะแล้วมันสิ่งที่ถูกเอามาโค้ดเนี่ยคือช่วงที่บอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในอนาคตจะขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์มากกว่าหลักการ
อืม
บางครั้งเราก็ต้องเล่นนอกกติกา เรายึดกติกามากไป โลกปัจจุบันนอกเหนือกติกาไปเยอะ นะ นี่คือคำพูดที่ถูกเอามาวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ
อืม
ว่าควรจะพูดหรือไม่